บัดนี้เป็นจังใดละโยมทาน คือพากันมิดอิ่มซิมแต่ละแม่ใหญ่หรือฟังเทศหลานนิพนธ์มันบ่มวนสันติกะโยมเจ้าจังเงียบเหงา โดยเฉพาะโยมพวกผู้เฒ่าเลยบ่ปากจำไอแม่นพอใจหรือได้บูจังบ่มีนอกความเว้าเอาละดีดีแล้วการฟังธรรมต้องฟังเงียบเปรียบดังผ้าที่พับไว้บัดยามใส่จังของงาม ใจให้ใสดังน้ำอย่าห่อนเฮียงคือไฟจื้ออันใดได้แน่ยายบอกหลานนิพนธ์บางแม่ส่วนเอ้ยพุทธังเด้ออย่าให้เคลื่อนกลับกายเป็นพุทธังเอมีนาอย่าให้พังเป็นแท้อีมีส่วนเด้อแม่เด้อ อันสวาคาตัวยามสิพับสิมวนนั่นขาเพิ่นอย่าพัวพันผัดสิหลงขากันดังที่เคยเห็นแล้ว เมื่อวานนี้ฉันไปเทศบ้านหนองแหวแม่ใหญ่สีนางกลางหมู บัดสิพลิกข้างขวาไปยกขาแม่ใหญ่สัวจนว่าเราได้ห้องว่าขาคอยขาคอยขาคอยแต่ป่านนั้นก็บ่วาง อย่าลงขากันได้ยาย เพิ่นบอกว่าสิขุดเอื้องให้เบิ่งบ้างยามสิย่างต้องดูตีนสิรับศีลต้องเข้าใจสิปล่อยวางอีหยังบ้าง ยายคือแม่ยายนางที่อยู่บ้านบูมนแถวตำบลตาดคารับศีลจากหลวงพ่อมาจากว่าถามว่าสอจนหลวงพ่อนั้นเพิ่นค่า ว่าหลวงพ่อเอ้ยอันป่านาป่านานั้นผู้ขานี่ก็พ่อหูบ่งงงไม่คนเฮดอกหลวงพ่อแต่ว่าป่าตามเวผู้ขายังบ่หูแม่นป่าแท้อีหยังนอหลวงพ่อเอ้ย นอ เอาในตอนนี้กะสิหันมาเข้าจับสำเนาเข้าบันบอนตอนต่อไปเพิ่นสิเทศต่อสอนตะวันคอยสิไว้ก่อน เอาละขอพักผ่อนโจคำก่อนไว้นี่ก่อนมุนเพิ่นเทศต่อสอนตะวันคอย แม่นไว้ก่อนนั่นดอกนาสันทาง ย โอ้ย นอ